มันมีเส้นประสาทไหมอะ
ถามเลยตอนนี้ สงสารเลยเนี่ย
จะไปผ่าดูไหมล่ะ
ถ้ามันมีเส้นประสาทแปลว่ามันเจ็บนะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปฟาร์มกันค่ะ
ฟาร์มอะไร ยังไม่บอก
เดี๋ยวเราเราต้องไปถึงก่อนแล้วเราจะไปเฉลยที่นู่น
ไปกันเลย
ด้วงสาคูปทุมธานีอาจยังไม่เปิดเมื่อคุณมาถึง
A few moments later.
เอ้ตอนนี้เราก็ถึงที่ฟาร์มกันแล้วใช่ไหม
ใช่
เราถามทำไม
พี่เขามาแล้ว
เฮ้ยพี่เขามาแล้วเดี๋ยวเราไป ถามกันเลยดีกว่า เย่
เขาจะออกมาเมื่อคืน อันนี้เขาจะเป็นตัวเมียค่ะ ตัวเมียเขางวงเขาจะเรียวๆยาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวผู้
เอาตัวผู้อ๋อเขาจะมีขนตรงปลาย
จะมีขนนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ความต่าง
ตอนนี้เราจะมาทำอะไรนะ
เราจะมาทำการผสมอาหารด้วง
เย่
อ่า ทีนี้ก่อนทำพี่จะให้เตรียมพร้อมอุปกรณ์ก่อน ความชื้นประมาณนี้ คือกดกดไปถึงมีน้ำออกมา อันนี้คือตอนที่เติมอาหาร เพราะว่าพันธุ์ต้องชื้นกว่านี้ เอามะพร้าวเนี่ยค่ะ โปะหน้าเลย เนี่ยค่ะ เวลาโปะอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆเลยค่ะ เราพร้อมที่จะลงพ่อพันธุ์เราก็อาจจะกดไปนิดนึงก็ได้นะคะ กดให้เหมือนเซ็ตไปนิดนึงแต่ไม่ต้องถึงกระจม อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าอาหารหมดแล้ว
มันจะเป็นสีดำ
ดำดำตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่าง
แต่ใหญ่กว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าแบบมันจะข้อนิ้วเดียวอะ
เนี่ยค่ะ อันนี้คือล้างท้องเอาไว้ประมาณสองคืนแล้วอะค่ะ ขายให้กลิ่นสาบหาย
เคยเห็นในคลิป YouTube เขากินแบบเนี้ย
กินสด
สด
ไหนลองไหม
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินสดอ่ะ
ขั้นเป็นแบบกระดึบกระดึบ
A few moments later.
มันกินยังไง
แล้วน้องก็บอกหนูไม่กินแล้วครับพี่ หนูถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห มันมีเส้นประสาทไหมอะ
ถามเลยตอนนี้ สงสารเลยเนี่ย
วิธีเลือกก็ให้อร่อยหรือไงอ่ะเลือกตัวน้ำตาลน้ำตาลหน่อยค่ะเวลาเรากินเราต้องจับที่หัวจับประมาณนี้ค่ะ โอเคนะ หนึ่ง
ส
สองสาม
สาม กัด เป็นไง อร่อยไหม
โอเคอยู่นะ มันคล้ายๆกับ คล้ายๆปลาดิบอะ ปลาดิบเลยอะ
มันคือปลาดิบ
กลิ่นปลาดิบเลย
ใช่
แล้วก็แบบ
หวานหวานสดเหมือน
แต่แบบมันจะกัดยากนิดนึง
ใช่ มันกัดยาก
เพราะว่า หนังมันเหนียวมาก กินนั้นเลย แต่ดีนะ โอเคนะ
การตัดอะค่ะมันมันนอกนอกจากช่วยเรื่องแบบเวลาบริโภคง่ายแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือตอนทอดเขาจะไม่ระเบิด นี่ค่ะ
ทำไม เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม อืม โคตรอร่อยอ่ะ กรอบมาก กรอบมาก วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่พิมเจ้าของฟาร์มด้วงสาคูปทุมธานีมากเลยนะคะ ที่ ให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลแล้วก็ให้โอกาสพวกเราได้เข้ามาดู งานของฟาร์มจริง ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก็สนุกมากๆเลยได้ลองทำอะไรหลายๆอย่าง
วันนี้ก็
จบ
จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
แต่กินแบบนี้อ้วนนะลูก ทอดกินเนี่ย